ยิ้มแย้มทานอะไรคะ
ทานอันนี้
ทานอะไร อันนี้คืออะไรคะ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งใส น้ำแข็งไหนดูหน่อย ขอหนูยิ้ม น้ำส้ม อู้หู รสชาติเป็นไงคะ
เปรี้ยวเปรี้ยวของยังเป็นรสชาติหวานหวาน
นะคะ
ส
ชาติหวาน
ีขาว
อร่อยไหมคะ
ยาว
อันนี้แม่ปุ๋ยเอาน้ำผลไม้นะคะ ไปแช่ตู้เย็น น้ำผลไม้ไปแช่ตู้เย็นให้มันแข็งๆ แล้วก็ ให้สองคนนี้เขามาขูดขูดขูดกิน เหมือนไอศครีมนะคะ อร่อยได้ประโยชน์ด้วย ชอบไหมคะ
ชอบ
กินอย่างอร่อยอร่อยเลย อู้ระวังนะ หมดอะไรยัง ใส่หมวกอะไรเนี่ย ใส่หมวกอะไรคะ
ยังไม่ได้ใช้หมวก
หมวกอะไร หนูแฮมสเตอร์หรือว่าหมาเนี่ย
มา
หมาอ๋อค่ะ
อยู่โรงเรียนคุณครูให้ทำอันนี้
อ๋อเหรอคะ
อยู่โรงเรียนคุณครูให้ทำแปะ
อ๋อติดแปะใช่ไหมคะ
อยู่โรงเรียนคุณครูให้ทำกิจกรรม
กิจกรรมอะไรคะ กิจกรรมอะไรหรอ
เห็นไหมมันลายๆตรงนี้ ให้กันให้ยกน้ำให้กัน
อะไรนะ
เป็นรอบวงกลมยกน้ำให้กัน
อ๋อ ยกน้ำให้กันเป็นรอบวงกลม
แล้วก็คุณทีแล้วก็คุณลีใส่ดอกไม้ลงไปด้วย
ไม่ให้มันหกใช่ไหม
ถ้าใครทำหก คือเล่นเปล่าๆถ้าใครทำหก
ค่ะ แล้วตอนนี้เพิ่งกลับหนูยิ้มหนูแย้มกลับมาจากไหนเนี่ย เพิ่งกลับมาถึงบ้านเนี่ย ไปไหนมาคะ
ไปเชียงรายมา
ไปเชียงราย
ไปหาใครมาคะ
หาปู่กับย่า
อ๋อเหรอคะ เพิ่งกลับมาถึงบ้านใช่ไหมคะ โอ้ ไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนมาสนุกไหม กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ แล้วอยากไปโรงเรียนหรือยัง เบื่อหรือยังอยู่ที่บ้าน อยากไปโรงเรียนแล้วใช่ไหม จะร้องไห้ไหมคะไปโรงเรียน ไม่ร้องเหรอคะ ร้องอยู่ ไม่ร้อง
ไม่ได้
ให้เรา อร่อยมากเลยเหรอคะ <laughs>
ของยังต้อง แต่ของยังไม่เลยลอย
ใจเย็นๆค่ะนิดนึงค่ะ
ไม่ได้อันนี้ช้อนเล็กหรือช้อนใหญ่อันนี้
ช้อนเล็กค่ะ แต่ก็ใหญ่สำหรับหนูยิ้มแย้มใช่ไหม
ยิ้มดัง ของยิ้มจะหมดแล้วของยิ้ม แม่
ค่ะ
เมื่อกี้คุณแม่เผลอหลับ
คุณแม่หลับตาเฉยๆค่ะ
เขาไม่หลับตา
ก็คุณแม่หลับตาไง คุณแม่ถ่ายวิดีโอไง อร่อย อร่อยไหมคะ เพลินเลยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ